สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 6 มีนาคม 2568 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ Tower นะคะ Tower the Death นะคะ วันนี้คนวันอาทิตย์นะคะ ในด้านของการงานนะคะ อาจจะไม่ได้ราบรื่นนะคะ อย่างที่เราคิดอย่างที่เราหวัง บางคนเครียดๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ มีโอกาสซ่อมแซมปรับปรุงนะคะ แก้ไขทำให้กิจการงานวันนี้ล่าช้าได้นะคะ หรือใครบางคนก็เรียกว่ามีโอกาสปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ ในเรื่องของการงานได้ด้วยนะคะ The Death Tower นะคะ มีโอกาสเขาเรียกว่าเปลี่ยนงานย้ายงานออกงานนะคะ จุดหักเหก็ได้ด้วย ถ้าในเรื่องของ การเป็นอยู่นะคะ ก็มีโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยก็ได้ด้วยนะคะ บางคนมีโอกาสเสียเงินก้อนนะคะ ช่วงนี้นะคะ หรืออยู่ในช่วงของการ ซ่อมแซมปรับปรุงก็ได้นะคะ บางคนอยู่ในช่วงของการปลูกสร้างก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ สามเหรียญนะคะ การเงินนะคะ ก็ยังมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ ใครที่ทำเกี่ยวข้องกับธุรกิจส่วนตัวนะคะนะก็ยังมีลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำยังแวะเวียนกลับมาตลอด หรือใครที่ทำงานประเภทก่อสร้างนะคะ ประเภทแพทย์ ประเภทหมอพยาบาลนะคะ ทุบขุดเจาะ หรือว่าคนขายประกันนะคะ มูลนิธิปอเต็กตึง งานทางด้านประเภทนี้งานเยอะนะคะ งานเยอะงานมาก หรืองานก่อสร้างอาจจะได้งานโครงการใหญ่ก็ได้นะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้ทำงานทางด้านนี้นะคะ ต้องรอบคอบเรื่องการเงินนะคะ มีโอกาสเสียเงินก้อนใหญ่ หรือว่าเขาเรียกว่าโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียก็ได้ด้วยนะคะ สุขภาพก็ต้องระวังต้องรอบคอบ บางคนมีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบาย หรืออยู่ในช่วงของหมอนัดหรือเปล่านะคะ มีโอกาสเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้นะคะ ใครที่ใช้รถใช้ถนนเราต้องไม่ประมาทนะคะ ราชินีถ้วยนะคะ จะทำอะไรในช่วงนี้ต้องใช้ความละเอียด ต้องใช้ความรอบคอบ ต้องใช้สติ ต้องใช้ สมาธินะคะนะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตา โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ใครที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ช่วงนี้อาจจะอยู่ในช่วงของการก็เรียกว่ามีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ มีบุตรหลานบริวารเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลฝากท้องฝากครรภ์ได้นะคะ Tower the Death นะคะ หรือบางคนก็อาจจะมีโอกาสได้รับข่าวคราวการป่วยของใคร หรือมีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพ งานอวมงคล บางคนก็เกี่ยวข้องกับการทำบุญลงศพก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลข หน้าไพ่นะคะ จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข6330นะคะ6330นะคะ ต่อไปคนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ9ไม้เท้า วันนี้งานเยอะนะคะงานเยอะงานมากบางคนก็เรียกว่ารักและก็ห่วงแหนเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะที่ตัวเองทำอยู่นะคะสี่ไม้เท้านะคะนะขยันเพียรพยายามหรือว่ากระตือรือร้นบางคนเรียกว่าทำงานทั้ง7วันก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะใครรองานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะในเรื่องของการงานนะคะสี่ดาบนะคะอาจจะมีบ้างนะคะเขาเรียกว่าเงียบๆเหงาๆไปบ้างนะคะในเรื่องของธุรกิจนะคะสี่ดาบเขาเรียกว่ารอคอยรอเวลานะคะรอจังหวะหรือว่ารอโอกาสนะคะนะแต่ยังไงเราก็ยังเรียกว่าธุรกิจยังแจมตลาดได้อยู่นะคะนะอาจจะ เงียบๆไปบ้างนะคะแต่เราก็เรียกว่ายังมีความหวังยังมีความฝันนะคะยังมีความกระตือรือร้นวันนี้ก็จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะราชินีเหรียญใครรอคอยเรื่องการเงินอยู่นะคะผู้หญิงผิวขาวนะคะจะนำความสำเร็จมาให้มีโอกาส ได้รับเป็นเงินก้อนใหญ่นะคะหรือใครที่ เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะจะซื้อจะขายจะแลกเปลี่ยนจะกู้แบงก์กู้ธนาคารช่วงนี้นะคะเรียกว่าจะได้ดีนะคะประสบผลสำเร็จสี่ดาบนะคะการรอคอยที่เวลาที่สั้นๆนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะเกี่ยวข้องกับฟันบางคนปวดฟันถอนฟันอุดฟันนะคะบางคนกระดูกนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะช่วงนี้นะคะก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไปนะคะคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักบางคนเจอกันในสายงานก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข9440นะคะ9440ต่อไป คนวันอังคาร คนวันอังคาร เจ็ดไม้เท้านะคะการงานขยันนะคะช่วงนี้เรียกว่า กระตือรือร้นนะคะหรือใครที่ว่างงานหรือใครที่รองานอยู่ช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะแต่เราต้องไม่อยู่เฉยนะคะเจ็ดไม้เท้าเขาเรียกว่าต้อง active ตัวเองนะคะนะเราต้องเขาเรียกว่าต้องกระตือรือร้นในการฝนฝ่ายนั่นเองนะคะ สองถ้วยนะคะจะได้เจอเพื่อนใหม่มิตรใหม่นะคะกัลยาณมิตรใหม่ๆนะคะเพื่อนที่ถูกอกถูกใจถ้าในเรื่องของความรักนะคะมีโอกาสพบรักนะคะบางคนเจอกันในสถานที่ทำงานก็ได้ด้วยนะคะหรือบางคนเจอกันทางออนไลน์โซเชียลสองดาบนะคะเขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับออนไลน์โซเชียลหรือเกี่ยวข้องกับ เอกสารนะคะช่วงนี้นะคะสัญญาบางสิ่งบางอย่างบางคนเกี่ยวข้องกับการเซ็นสัญญาใหม่ๆเรื่องการงานนะคะนะความคิดนะคะเขาเรียกว่าสับสนได้ด้วยนะคะสองดาบคิดวกไปวนมานะคะจะเอายังไงดีนะคะจะต่อสัญญาดีหรือว่าจะจบดีนะคะความคิดเขาเรียกว่าวกไปวนมาบางคนเกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะการทำวีซ่านะคะก็จะได้รับข่าวดีประสบผลสำเร็จช่วงนี้นะคะคนวันอังคารมักจะเป็นที่ปรึกษาให้กับคนนั้นคนนี้นะคะบางคน จะมีคน อื่นมาปรึกษาเราหรือเป็น consult ให้กับคนอื่นก็ได้ด้วยตัวเราเองก็ต้องมีคนช่วยเหลือด้วยเหมือนกันนะคะนะงานบางอย่างเราทำคนเดียวไม่ได้นะคะสองไม้เท้าก็เรียกว่าต้องมีคู่หูต้องมีที่ปรึกษาต้องมี buddy นะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนที่ เป็นโสดนะคะนะก็จะได้เจอคนถูกอกถูกใจนะคะคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะช่วงนี้นะคะมีโอกาสพักผ่อนร่วมกันกินทานอาหารร่วมกันนะคะโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงหมายเลขโทรศัพท์จะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข7222นะคะ7222คนวันพุธ คนวันพุธนะคะ The Hierophant คนวันพุธในช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่าจิตใจดีงามนะคะบางคนอยากทำบุญนะคะนะอยากไปวัดอยากไปทำบุญอยากไปสวดมนต์อยากไปขอพรนะคะหรืออยู่ในช่วงของการ อยากจะอุปสมบทก็ได้นะคะนะช่วงนี้นะคะ เดินทางไปไหนนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะให้ความรักให้ความเมตตานะคะ Tower นะคะ Tower Hierophant นะคะบางคนมีโอกาสเดินทางไปในสถานที่เขาเรียกว่าวัดเก่าๆนะคะโบราณสถานโบราณวัตถุก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะการเงินมีโอกาสเสียเงินก้อนใหญ่นะคะช่วงนี้นะคะหรือบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการปลูกสร้างก็ได้นะคะนะตอกเสาเข็มปลูกเสาเข็มนะคะโน่นพังนี่พังซ่อมแซมปรับปรุงได้ด้วยเหมือนกันนะคะสองเหรียญการเงินรายจ่ายเยอะเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะได้มาจ่ายไปหมุนนะคะบางคนใช้คำว่าหมุนติ้วๆเลยนะคะ นะแต่เราก็ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะอาจจะเป็น คุณพ่อคุณแม่หรือคนที่รักเราคนที่เป็นห่วงเรายังให้ความช่วยเหลือเราได้นะคะมีปัญหาอะไรให้มองหาผู้หลักผู้ใหญ่เป็นหลักนะคะนะจะแก้ไข นะคะ ปัญหาสิ่งต่างๆให้เราได้นะคะจัตริกนะคะ เกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะ เกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะนะเรียกว่า อาจจะ เกี่ยวข้องกับการเซ็นสัญญาอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้ด้วยเหมือนกัน บางคนต่อทะเบียนต่อประกันก็ได้นะคะ บัตรประชาชนก็ได้ ช่วงนี้นะคะ ต้องระวังเกี่ยวข้องกับเอกสารมีโอกาสสูญหายนะคะ มีเหตุให้เราเปลี่ยนใหม่ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ บางคนนะคะ จะได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยของใคร หรือมีโอกาสเดินทางไปร่วมงานอวมงคลนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนมีคู่นะคะ ก็ยังเป็นความรักที่ยังต้องประคับประคองกันไปนะคะ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวง หมายเลขบัตรประชาชนนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข5 6 2 1 นะคะ 5 6 2 1คนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ10ไม้เท้า วันนี้งานเยอะหรือเรียกว่าช่วงนี้งาน เยอะงานมากนะคะ บางคนทำงานสากกระเบือยันเรือรบนะคะนะมีภาระเข้ามาให้เราต้องแบกต้องรับ ใครที่ทำเกี่ยวข้องกับ โรงงานใหญ่ๆ หรือว่าประเภทโกดังนะคะ ช่วงนี้งานเยอะมากนะคะ มีโอกาสแบกของหนักยกของหนัก หรือว่าธุรกิจส่วนตัวนะคะ ยังแจ่มตลาดได้ เรียกว่าคุณมีความขยันนะคะ มีความกระตือรือร้นอยู่แล้วนะคะ นะมีโอกาสที่จะได้งานด้วย ใครที่รองานอยู่นะคะ เรียกว่า จะได้รับข่าวดีนะคะ 3ถ้วยความสุขความสมหวังนะคะ เรียกว่าได้ในสิ่งที่คาดหวังแล้วนะคะ ก็มีความสุขนะคะ มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันเฮฮาปาร์ตี้นะคะ บางคนมีโอกาสได้รับคำเชิญไปร่วมงานเลี้ยงนะคะ เฉลิมฉลองได้ด้วยนะคะ The Emperor นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะ ช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือ เรื่องของการงานมีโอกาสเติบโตนะคะ ในหน้าที่ของการงาน หรือว่ามีโอกาส เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะนะใครบางคนมีโอกาสเริ่มงานนะคะ กับบางสิ่งบางอย่างนะคะ การเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศการทำวีซ่านะคะ ก็จะ ได้รับข่าวดีนะคะ ช่วงนี้ถ้าเราไม่ได้เดินทางไปก็จะมีคนอื่นเดินทางมาหาเรา ใครที่มีคู่รักไปต่างชาตินะคะ ช่วงนี้จะได้เจอกันนะคะ นะมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันพักผ่อนร่วมกันนะคะ ใครอยากได้บ้านใหม่ซื้อบ้านใหม่นะคะช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่าจะประสบผลสำเร็จนะคะส่วนทางด้านของ ความรักของคนโสดนะคะมีโอกาสพบคนถูกใจนะคะบางคนเป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษานะคะโชคลาภนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข9 4 3 4นะคะ9 4 3 4นะคะ คนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ10ดาบนะคะช่วงนี้คนวันศุกร์ใครหลายๆคนก็เรียกว่ามีความเครียดนะคะนะเครียดความทุกข์ใจนะคะความกลัดกลุ้มใจบางคนเครียดเรื่องการงานนะคะหรือว่าบางคนเครียดเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะนะใครบางคนนะคะยิ่งเครียดยิ่งกินนะคะช่วงนี้นะคะ1ถ้วยก็เรียกว่า กินแล้วหายเครียดนะคะกินทานอาหารเต็มโต๊ะนะคะช่วงนี้นะคะใครที่กังวลเรื่องงานนะคะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ1ถ้วยเขาเรียกว่ามีคนหยิบยื่นสิ่งที่ดีนะคะโอกาสที่ดีเข้ามาให้นะคะนะถ้วยอยู่ในมือเขาเรียกว่าการได้โอกาสดีๆนะคะการได้โอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ1ไม้เท้าใครรองานอยู่บ้างนะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะการสอบการสมัครการแข่งขันนะคะจะประสบผลสำเร็จนะคะมีโอกาสเริ่มงานนะคะการงานที่ทำอยู่แล้วนะคะยังแจมตลาดได้อยู่นะคะ6เหรียญลูกค้าเก่าๆนะคะลูกค้าประจำนะคะลูกค้าใหม่ๆนะคะเข้ามาอุดหนุนเกื้อกูลตลอดนะคะช่วงนี้การเงินของคนวันศุกร์ใครที่เดือดร้อนเรื่องการเงินอยู่นะคะ ถ้าให้มองโดยรวมแล้วยังไม่ถึงกับเดือดร้อนเขาเรียกว่ายังเอาตัวรอดได้อยู่นะคะ6เหรียญนะคะยังมีคนในครอบครัวยังมีคุณภรรยาคุณสามีคุณพ่อคุณแม่นะคะยังให้ความช่วยเหลือเราได้อยู่นะคะนะเรายังเขาเรียกว่ายังมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตายังมีลูกค้าเก่าๆเมตตาเราอยู่นะคะส่วน ช่วงนี้นะคะคนศุกร์อาจจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือบางคนมาหยิบมายืมการเงินของเราก็ได้ด้วยหรือตัวเราเองก็มีโอกาสที่จะหยิบยืมการเงินจากคนในครอบครัวก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะคนวันศุกร์เป็นคนจิตใจดีเป็นคนใจบุญนะคะช่วงนี้อาจจะต้องช่วยเหลือโดยเฉพาะคนในครอบครัวหรือว่าเรียกว่าบุตรหลานบริวารก็ได้นะคะนะมีโอกาสที่จะ เขาเรียกว่าการทำบุญนะคะการให้ทานการบริจาคทานการช่วยเหลือนั่นเองนะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนมีคู่นะคะ มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ ช่วงนี้มีบุตรหลานบริวาร10ดาบ มีโอกาสเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลได้ ฝากท้องฝากครรภ์ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะ อยู่ในช่วงของหมอนัดก็ได้นะคะ ตรวจเช็คสุขภาพก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดนะคะ มีโอกาสพบคนถูกใจเป็นพ่อไม้เป็นแม่ไม้นะคะ โชคลาภเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีมีเลข0116นะคะ0116นะคะ คนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ The Empress นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ ให้ความรักให้ความเมตตานะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะ งานทางด้านประเภทเกี่ยวข้องกับผู้หญิงนะคะ อาหารเสริมนะคะ หรือว่าความสวยความงามนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมนะคะ ช่างเกจิ ช่างไอเดีย ช่างออกแบบนะคะ ช่างดีไซน์นะคะ งานทางด้านประเภท นี้นะคะ ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ เรียกว่าผู้หญิงเข้ามาใช้บริการค่อนข้างเยอะนะคะ หรือถ้าเป็นคุณผู้ชายช่วงนี้เรียกว่านารีอุปถัมภ์ได้ด้วยนะคะ บางคนอาจจะเป็นคุณภรรยานะคะ หรือว่าลูกสาวก็ได้คุณแม่ก็ได้นะคะ ให้ความช่วยเหลือได้นะคะนะคุณผู้ชาย5ดาบนะคะ การงานวันนี้นะคะ เราต้องไม่ใจร้อน โดยเฉพาะใครที่ทำงานทางด้านประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะนะความใจร้อนความเอาแต่ใจตัวเองนะคะนะการงานอาจจะโดนขัดแข้งขัดขาจากเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีม ความคิดเห็นที่สวนทางกันก็ได้ด้วยนะคะนะมีอะไรก็ขอให้เราเงียบขอให้เรานิ่งนะคะนะสองดาบนะคะ ความคิดนะคะเขาเรียกว่าสับสนวกไปวนมานะคะนะมีโอกาสเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะ นะเกี่ยวข้องกับเอกสารใหม่ๆสัญญาใหม่ๆสัญญาเก่าๆนะคะมันเขาเรียกว่ามีโอกาสจบลงได้ด้วยนะคะสเตรนนะคะ วันนี้อาจจะมีงานใหญ่เข้ามานะคะ นะบางคนก็เรียกว่าการงานค่อนข้างจะเหนื่อยนะวันนี้นะคะแต่ทุกอย่างคุณเคลียร์ได้นะคะเขาเรียกว่าถึกอึดนะคะแล้วก็อดทนนะคะผู้หญิงที่สู้กับสิงโตนะคะถ้าเป็นผู้หญิงก็ผู้หญิงที่เก่งหรือว่าถ้าเป็นผู้ชายที่เก่งหรือว่าแกร่งนั่นเองนะคะวันนี้อาจจะมีเขาเรียกว่างานอาจจะเหนื่อยงาน หรือว่าอาจจะไปเจอลูกค้าที่เรื่องมากหรือว่าเคสหนักๆก็ได้นะคะทำให้เรารู้สึกอึดอัดความใจร้อนต้องไม่ใจร้อนนะคะวันนี้จะทำอะไรก็ขอให้ใจเย็นนะคะทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีด้วยความสามารถของคุณนะคะคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะคะเคลียร์ทุกอย่างได้นะคะ ส่วนทางด้านของ การเงินนะคะ ช่วงนี้มีโอกาสเปลี่ยนโทรศัพท์ หรือว่าโน้ตบุ๊กนะคะ มีโอกาสเขาเรียกว่าเสียเงินนะคะ หรือบางคนเกี่ยวข้องกับ เครื่องมือสื่อสารในบ้านก็ได้นะคะ ไฟฟ้าหลอดไฟนะคะ มีโอกาสเปลี่ยน เสียเงินได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักของคนมีคู่นะคะ ช่วงนี้นะคะ มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ ใครที่มีอยากมีบุตรหลานบริวารนะคะ คนโสด นะคะ คนโสดช่วงนี้นะคะ มักจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว หรือว่าคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะคะ ไม่ เขาเรียกว่าโฟกัสเรื่องการงาน แล้วก็การเงินเสียมากกว่านะคะ โชคลาภนะคะ หมายเลขโทรศัพท์จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข3528นะคะ3528นี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะ กับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ